กูเอาหน้ากูไปตัดต่อทั้งที่กูไม่ได้อนุญาตใส่ร้ายป้ายสีกูหลายอย่างหลายประการขุดคุยกูกูไม่ว่า แต่เริ่มใส่ร้ายกูเรื่องเงินบริจาคมึงเจอกูแน่ เอาอีนี่ก่อนคนแรก เอาอีเนี่ยอีดวงดวงอะไรสักอย่างอีหมอดูอะไรพยากรณ์อะไรเนี่ยกูไม่แน่ใจอะนะ อีคนแรกมึงอัดคลิปมานะ ถ้ามึงเก่งจริงมึงแน่จริงอ่ะอัดคลิปมาเนี่ยเอาคลิปกูไปตัดอย่างเงี้ยแล้วเขียนว่าฟ้องเลยเดี๋ยวกูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วลายต่อไปอีพยูน อีดวงดวงอะไรนี่แหละกูไม่อยากพูดชื่อเยอะ ทำซะนะ อัดคลิปซะทำให้ดูกูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างและอีพวกแก๊งก้อนพวกมึงนะเดี๋ยวกูรวบทีเดียวหมดกูเริ่มต้นสารตั้งต้นคือมึง จำไว้นะกูจะเอามึงคนแรก ถ้ามึงกล้าเปิด คนที่เหลือในบรรดาที่อยู่ในกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกับมึงกูเล่นหมด เพราะกูถือว่ามึงเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เอานะลองดูเพราะกูชอบมากเลยด่ากูเนี่ยด่าฉ่ำแค่ไหนจะขุดเรื่องอดีตกูกูไม่ว่าเลยแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงเพราะถ้าใส่ร้ายกูไม่มีหลักฐานมึงเจอกู เอาตามนี้นะจะหาว่ากูร้ายไม่ได้ผู้ปฏิบัติธรรมไล่ฟ้องชาวบ้านเหรอใช่ก็ในเมื่อมึงด่าว่ากูเนี่ยไม่ได้มีธรรมะในใจอยู่แล้วก็ในเมื่อมึงด่ากูตลอดเวลาปฏิบัติธรรมไม่ได้จริงหรอกศีลยังรักษาไม่ได้ได้เดี๋ยวกูทำให้ดู ว่าคนอย่างกูเนี่ยเวลามันรักษาศีลไม่ได้มันเป็นยังไงลองดูได้นะก็ในเมื่อมึงด่ากูอยู่แล้วกูจะแคร์อะไร ในเมื่อมึงด่าว่ากูเป็นคนไม่มีศีลไม่ได้ปฏิบัติธรรมจริงสอนชาวบ้านไม่ได้ตัวเองยังทำไม่ได้ก็ในเมื่อมึงด่ากูว่ากูทำไม่ได้อยู่แล้วนั้นกูก็ทำซะเลยให้ดูเป็นตัวแบบตัวอย่างว่าทำยังไง มันต้องทำสิมันไม่ทำไม่ได้ไม่งั้นมันก็ไม่หยุดสักทีเราจะปล่อยให้คนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงโดยที่ไม่เปิดเผยเลยไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักเปิดเผยความจริงนี่เป็นวิธีเดียวในการเปิดเผยความจริงคือเอาคนที่ใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงมาขอโทษเราว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยไม่ถูกต้องสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเข้าใจผิดไปเองสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีต้องให้คนที่ด่ามันยอมรับด้วยตัวมันเอง ไม่งั้นใครจะเชื่อล่ะ ว่ามันพูดใส่ร้ายหรือไม่ใส่ร้ายทุกวันตอนเนี้ยทุกคนตอนเนี้ยมันกำลังคิดว่าอีเนี่ยพูดจริงอีเนี่ยพูดถูกในกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกันดังนั้นต้องเอาอีเนี่ยมาขอโทษให้ได้ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกูไม่สั่งมันเองนะกูจะให้ศาลสั่ง กูไม่สั่งเองกูจะให้ศาลสั่งว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหลสิ่งที่มันพูดเนี่ยเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกูจะให้ศาลสั่ง กูจะไม่สั่ง ให้ศาลสั่งให้มันขอโทษเอง กูไม่โกรธนะกูไม่เกลียดด้วย กูไม่ได้อยากได้อะไรกูอยากได้แค่คำขอโทษ ในสิ่งที่มึงพูดไม่จริง มึงไม่รู้จริงมึงไม่มีหลักฐานแต่มึงกล้ากล่าวหากูว่าเป็นมิจฉาชีพจะหลอกลวงเงินชาวบ้าน ลองดูนะ อัดคลิปเนี่ยคลิปที่กูกำลังพูดอยู่เมื่อวานมึงยังทำได้เลยนี่วันนี้มึงทำซะอีดวงนะ แล้วมึงก็เอาชื่อกูเนี่ยไปใส่ได้เลยแล้วมึงก็บอกว่าฟ้องเลยจ้าไม่กลัวมึงพิมพ์คำนี้นะ แล้วเดี๋ยวกูทำให้ตามคำเรียกร้องบรีสโอโมจัดให้ ฝันที่เป็นจริง ลองดูได้นะจ๊ะ ฝันที่เป็นจริงฝันที่เป็นจริง มันมั่นหน้าไงเดี๋ยวกูจะทำลายความมั่นใจมันเอง มันมั่นในทางที่ผิดมันต้องเจอกูหน่อย ถ้ามันกล้ามั่นขนาดนี้นะเดี๋ยวกูมั่นได้อีดวงเนี่ยนะ อีดวงหรืออีด้วงเนี่ย เดี๋ยวเจอกันจ้า ทำนะ อย่าลืมนะถ้าแน่จริงช่วยทำหน่อยนะตัดคลิปนี้เหมือนที่มึงลงเมื่อวานเนี่ยกูเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นนะกูก็เป็นแฟนคลับมึงเหมือนกันมึงจะเป็นแฟนคลับกูทำไมกูจะเป็นแฟนคลับมึงล่ะกูเห็นอยู่ตัดคลิปนี้ไปลง แล้วพิมพ์แคปชั่นที่มึงชอบพิมพ์เป็นแบบ อะไรใหญ่ๆของมึงตัวอักษรมากๆแปะป้ายเปื้อนอะไรเหมือนคนตัดคลิปไม่เป็นนะ ลองทำดูนะแล้วมึงใส่เลยว่าฟ้องเลยจ้าไม่กลัวเนี่ยเอาคำนี้มาเลย เอาคำนี้นะ เพราะเป็นการเปิดโอกาสว่ามึงยินดีให้กูฟ้องแล้ว พร้อมรับศึก พร้อมสู้มา เจอกัน ใครคะอาจารย์สารแหน่อีกแล้ว อีพวกนี้มันสารแหน่จริงๆมันอยากรู้ว่าใครเป็นใครอะนะ มึงไม่ต้องสารแหน่นะ มั่นหน้าแต่ไม่ฉลาด ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย มั่นหน้า ได้เดี๋ยวจัดให้ มึงทำอะไรไว้รับผลอย่าลบคลิปนะ อย่าลบคลิปที่ผ่านมาถ้าแน่จริงในเมื่อกล้าทำ รับผลจากการกระทำของตัวเองด้วยนะ กูรอกฎแห่งกรรมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอันเนี้ยมันไม่ใช่กฎแห่งกรรม อันเนี้ยมันเป็นกฎหมายบ้านเมือง กูต้องเบรกมึงบ้างไม่เบรกไม่ได้ ไม่งั้นน่ะปัญหาไม่จบ การยุติง่ายที่สุดคือใช้กฎหมายในการยุติ มันจะได้จบสักที แล้วถ้ามีหนึ่งเคส เคสต่อๆมาจะไม่กล้าอีกกูยื่นโนติคำเดียวมันจะหยุดทันทีถ้าไม่หยุดกูสั่งฟ้องเลือกเอานะจะเอาอะไรเบื้องต้นเนี่ยศาลจะนัดไกล่เกลี่ยถ้ามึงมาไกล่เกลี่ยเรื่องจะจบเร็วขึ้น ถ้ามึงไม่ไกล่เกลี่ยกูก็ล้อมมึงจนถึงที่สุดจนกว่ามึงจะเอาเงินมาจ่ายตังกูกูจะเอาเงินเข้ากองกลางเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม กูไม่ใช่พระกูไม่ปาราชิก จำไว้นะ สิ่งที่มึงทำทั้งหมดนะอีดวงเป็นหลักฐานชั้นเลิศ กูบอกให้ เดี๋ยวกูหาทนายเนี่ย ให้เขาไปแคปอะแป๊บเดียวรู้เรื่องคอมเมนต์ทั้งหมด ที่เข้ามาด่ามาเกลียดชัง ต้นเหตุเกิดจากมึงกูเอาทั้งหมด ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาซะทีเดียว ปกติเนี่ยจะมีแฟนคลับกูมายืนถ่ายรูปกับกูใช่ไหมเพราะเขารักกูเอ็นดูกูเนาะเมตตาต่อกู แต่ครั้งเนี้ยจะมีคนมาถ่ายรูปกับกูต่อคิวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะรักกูนะเพราะโดนศาลสั่ง แต่ละคนจะต่อคิวเข้ามาขอถ่ายรูปกูทีละคนทีละคนเหมือนแฟนคลับกูเลยแต่ไม่ใช่กูขอหรือไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยศรัทธาหรือว่ารักกูนะแต่เพราะศาลสั่งเขา จะรอดู ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวหรอกกูมีเวลาเหลือเฟือแล้วเรื่องพวกเนี้ยกูไม่ต้องลงไปยุ่งเองเดี๋ยวกูมีทีมจัดการให้ มึงน่ะต้องเสียเวลาอีกเยอะ กูจะบอกให้อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ เดินทางมาไหวไหมกูถามแค่นี้แหละ ถ้ามึงมีเงินพอมีเวลาพอในการจะมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ ก็ใส่ร้ายป้ายสีกูเยอะๆใส่ร้ายป้ายสีเข้าไปนะ กูจะดูซิว่ามึงเนี่ยจะเป็นคนดวงขึ้นหรือคนดวงตก หมอดูอย่างมึงเนี่ยได้พยากรณ์ดวงชะตาตัวเองไว้บ้างไหม มึงได้พยากรณ์หรือเปล่าว่าเหตุเพศภัยอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับมึงได้พยากรณ์ไว้บ้างหรือเปล่าดูดวงตัวเองด้วยนะอย่าลืมดูดวง ดูดวงนิดนึงเนาะ ดูดวงหน่อยจ้าเปิดไพ่ ทำนายทายทักลัคนาราศีของตัวเองช่วงเนี้ยดูนิดนึงว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเองเช็คนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นหมอดูแต่ไม่เคยดูดวงตัวเองต้องเดินขึ้นลงขึ้นศาล เข้าใจเนาะ เป็นห่วงเป็นห่วง ยุติการด่าซะเนาะ ด่าได้แต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีด่าเลยด่าฉ่ำแค่ไหนกูไม่ว่าเลยอยากด่าเลยแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสี อย่า แค่นั้นแหละมึงจะด่ากูด่ากูบ้าจัดด่าเลยกูไม่ว่าแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีกู เรื่องไม่จริง ไม่รู้จริง อย่าวิพากษ์วิจารณ์กูถ้ารู้จริงวิพากษ์วิจารณ์ถูกกูเงียบวิพากษ์วิจารณ์ผิดมึงเจอกู แล้วมึงต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยนะ ว่ามึงเอาข้อมูลที่ด่ากูมาจากไหน เอาให้ได้เอาให้ชัดรื้อให้หมดนะแคปหน้าจอแคปคลิปวิดีโอเตรียมรอไว้เลยเวลาศาลเขาถามเนี่ยมึงจะได้มีข้อมูล พูดเพราะๆหนึ่งวันได้ไหมครับอาจารย์กูพูดเพราะทุกวัน ไม่มีวันไหนกูพูดไม่เพราะ คำว่าศุกร์13ไม่ดีจริงไหมครับไม่ดีจริงๆเมืองอีดวงเนี่ยกำลังจะไม่ดีแล้ว วันนี้เป็นศุกร์13เป็นวันซวยของอีดวง นี่อีดวงพยากรณ์อะไรนะนี่อีเนี่ยนี่แหละวันนี้เป็นวันไม่ดีสลับมันกูบอกให้โดนกูด่าแต่เช้าเลย โดนกูด่าเลยเนี่ยนี่แหละเป็นวันซวยของอีดวงกูจะบอกให้ เนี่ยจะเป็นวันเริ่มต้นวันใหม่ชีวิตใหม่ของมันที่มันจะไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้ว อีดวงเนี่ยนะ ที่หนูไม่เคย พี่แฟนเพราะคิดว่าสักวันจะเบื่อแล้วก็เลิกกับหนูมึงพิมพ์ใหม่มึงพิมพ์แล้วมึงอ่านด้วยว่าสิ่งที่มึงพิมพ์มาเนี่ยมันอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า กำลังไปสถานพินิจจ้าพยูนนิวไหมครับอีพยูนจะโดนตัวต่อไป กูจะรอดูจากอีดวงถ้าอีดวงท้าทายกูกูจะเล่น แล้วกูจะไล่ทีละคนเลย อีพยูนอีดวง อีอะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะอีมันมีผู้หญิงอยู่สองตัวเนี่ย ที่ด่ากูช้ำๆเนี่ยด่าทุกวันเป็นประจำไม่มีวันไหนไม่ด่าอีพวกนี้กูจะไล่ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเพราะอีพวกนี้มันปั่นเก่งมาก แล้วไม่ใช่กูคนเดียวนะเพื่อนกูก็จะฟ้องด้วยกูจะผนึกกำลังกันฟ้องเพราะกูกับเพื่อนกูคือผู้เสียหายจากอีพยูน รอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเนาะ ถ้ามัวแต่ให้อภัยเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นครับแล้วมึงจะไปแก้แค้นเขาทำไมล่ะ จำเป็นต้องทำบุญ100 วันไม่จำเป็นจ้าทำบุญวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องครบ100 วันก็ทำได้จ้า เปิดบทสวดทุกเช้าแต่สวดไม่เป็นถือว่าเราได้สวดมนต์ไหมคะก็ไม่ได้สวดไงเราต้องทำเองสิ มีช่องใน TikTok หนึ่งขุดภาพวิดีโอเฟซ เก่าอาจารย์มาโพสต์แบบเบอร์ลบๆคิดยังไง ก็ไม่คิดอะไรถ้าเป็นเรื่องจริงอาจารย์ก็ยอมรับตามนั้นแต่ถ้าใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ก็เตรียมตัวก็แล้วกัน เจอกันที่บอกบัวคู่โอเคจ้าเจอกันที่ดอกบัวคู่วันนี้นะจ๊ะ 6 โมงเย็นจ้าบริษัทดอกบัวคู่ สวนหลวงร9เจอกันจ้า ใจเย็นๆครับอาจารย์รีบๆฟ้องเลยครับรอฟังอยู่ไหมฝึกทีนะบอกให้กูใจเย็นแต่ให้รีบฟ้องมึงใจเย็นแบบใดเนี่ย เย็นอย่าเยือกนะพวกมึงเนี่ย อาจารย์คันมือจะรับเงินจริงไหมคะกูว่าขี้กากอะไรจะขึ้นมือมั้งมากกว่ามั้ง อ่านหนังสือสวดมนต์แต่สะกดผิดเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรจ้า ดอกบัวคู่ตรงไหนของสวนหลวงครับอาจารย์อยากไปหาอาจารย์มากก็ พิมพ์เข้าไปใน Google Map อ่ะ Google Map มันจะมีอยู่บริษัทดอกบัวคู่อ่ะ มันอยู่ซอยติดกันเลยอ่ะซอยติดกับประตูทางเข้าสวนหลวงร9ลองถามคนแถวนั้นดูเขาก็น่าจะรู้อยู่นะ
ศรีนครินทร์55ครับ
ศรีนครินทร์55
ซอยข้างๆไอ้เนี่ยครับข้างพาราไดซ์เลยครับ
ซอยข้างๆห้างพาราไดซ์เลยดอกบัวคู่วันนี้นะ
เลยพาราไดซ์มาก็ซอยนั้นเลยครับตรงเข้ามาอีก
เลยพาราไดซ์มาก็ซอยนั้นเลย วันนี้อาจารย์กำลังจะเดินทางไปสถานพินิจสมุทรปราการเอาของไปบริจาค ทีวี75นิ้วรองเท้าผ้าใบที่คนบริจาคมากล้องถ่ายรูป ตู้กดน้ำเย็น4ตู้ อะไรไม่รู้อ่ะเยอะแยะมากมายแล้วขนมอีกมากมายมหาศาลเราจะไปถวายเราจะไปบริจาคด้วยกันวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับวิดีโอไปลงให้ดู เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าเนี่ยแหละไม่ได้เข้าไปหรอกเพราะว่าจะต้องไปดูสถานพินิจอีกที่หนึ่งศูนย์ฝึกของสถานพินิจคล้ายๆสถานพินิจเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเด็กจะอยู่ยาวนานกว่าเขาอยากจะให้จะไปดูหน่อยเผื่อช่วยเหลืออะไรได้เพิ่มเติม อะไรอย่างนี้นะ เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีโครงการในการจัดตารางสอนเด็กสถานพินิจทั่วประเทศเนี่ยผ่านซูม อีกหน่อยเนี่ยน่าจะผ่านซูมทุกวัน อาจจะเวลาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันเวลาไหนอาจารย์ว่างเนี่ยก็จะสละเวลา1ชั่วโมงในการสอนธรรมะเด็กทุกๆวันขัดเกลากิเลสเขาสอนเขาทุกวันวันละ1ชั่วโมงเพื่อให้เตรียมตัวเขาเนี่ยออกมาในสังคมเนี่ยที่ดีขึ้นได้กว่าเดิม เนี่ยเราทำประโยชน์เห็นไหมแต่คนกลับออกมาอิจฉาริษยากลับออกมาด่าทอต่อว่ามาขวางต่อประโยชน์ที่มันกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า มึงว่ามหัศจรรย์ไหมล่ะ ปรากฏการณ์ในการขวางธรรมอ่ะ และสิ่งที่กูทำเนี่ยกูไม่ได้ได้เงินนะ กูทำฟรีทุกอย่างนะกูไม่ได้อยากได้ผลประโยชน์อะไรแล้วกูก็ไม่รับด้วย ในการสอนธรรมะกูบอกแล้ว ทีวีบริจาคผมเหอะสัญญาจะเปิดคลิปมึงไปซื้อเองเถอะ มึงนี่มันสันดานเสียนะเนี่ยกูเอาไปบริจาคสถานพินิจเพื่อให้เด็กมากมายเนี่ยที่เขาติดอยู่ในนั้นเนี่ยจะได้มีโอกาสเอาทีวีไว้เรียนผ่านซูม
ครับรู้แล้วบอกแล้ว
มึงนี่มันสันดานชั่วจริงๆจะเอาได้แม้กระทั่งทีวีของคนบริจาคให้เด็กที่เขาไม่มีทีวีดูกันเขาไม่ได้เอาไปดูหนังฟังเพลงเขาเอาไปเรียนหนังสือ
อ่า
โอ้โหกูเลยยอมใจมึงเลยให้เลิกบริจาคตัวนั้นมาบริจาคให้มึงแทนมึงเป็นใครทำประโยชน์ให้ใคร คนนอกเข้าได้เลยจ้าบริษัทดอกบัวคู่ต้อนรับคนนอกมีอาหารการกินเลี้ยงด้วยจ้า
นั่งรถไฟฟ้าสีเหลืองครับ ลงหน้าพาราไดซ์นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา10 บาทถึงเลย
นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจ้าลงหน้าพาราไดซ์นั่งรถ มอเตอร์ไซค์10 บาทถึงเลย
ครับผม
วินมอเตอร์ไซค์ทุกคนรู้จักบริษัทดอกบัวคู่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงหน้าห้างพาราไดซ์ แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์10 บาทถึงบริษัทดอกบัวคู่ 6 โมงเย็น6 โมงเย็น สถานพินิจคนนอกเข้าไม่ได้จ้า ถ้าใครจะร่วมบุญกับอาจารย์นะอาจารย์จะมีทำทองคำเจดีย์ ทำทองคำ1 กิโลกรัม อะไรอะ ทองคำ1 กิโลกรัมหุ้มเจดีย์วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีเราจะไปถวายด้วยกันวันที่29 ธันวา ใครต้องการร่วมบุญกองนี้ให้ทักไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุ ใครต้องการร่วมบุญนะ @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU กดเข้าไปจะมีเมนูให้เลือก เมนูเนี่ยจะอยู่ตรงข้างล่างเลยเมื่อแอดไลน์ไปแล้วกดเมนูที่เขียนว่าทองคำเจดีมันจะมีกองบุญเดียวตอนนี้ไม่มีบุญอื่นใดมีบุญนี้บุญเดียวอาจารย์จะปิดจบบุญนี้ก่อน ใครต้องการร่วมบุญให้กดไปที่ ID Line @ สาธุแล้วก็ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ของตนทำเท่าไหร่ก็ได้อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ใครพอจะทำก็ทำใครทำได้ก็ทำทำไม่ได้ไม่ต้องทำใครกังวลอย่าทำทำแต่พอดีอย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนทำตามกำลังทรัพย์จะทำมากก็ได้ทำน้อยก็ได้ สร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองไม่ต้องซีเรียสจะน้อยจะมาก5 บาท 10 บาททำได้หมด
แล้วไปวันไหนครับ ครับ
29ไง
จะถึงแล้วครับอาจารย์
อาจารย์จะถึงสถานพินิจแล้วนะ เนี่ย ID Line ตามที่เขาปักหมุดไว้อะนะ ID Line @ สาธุ ที่ฝั่งคนูไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างเลยเนาะ
ครับอาจารย์
ทำไมมาสร้างกันอยู่ฝั่งคันนี้
อีกหน่อยน่าจะเป็นเหมือนศูนย์ราชการของสมุทรปราการนะครับผมว่า
เหมือนสถานที่ราชการเยอะนะตรงเนี้ย
ครับใช่ครับ ก็ตอนนั้นมันมีที่นโยบายเขาให้พวกส่วนราชการออกมานอกเมืองเพื่อลดความแออัด
อ่า บ่อนี้สวยจัง ถึงสถานพินิจแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ถึงสถานพินิจแล้วจ้าไอ้นี่แบตแดงนะ มาไกลไหมจากตรงนู้น ชั่วโมงกว่า
มาถึงแล้ว ก็เนี่ยติดต่อมานะคะเผื่อจะดึงไปศรีสะเกษบ้าง ถามเลยนะคะ
หน้าดาวไม่อยู่ ผมขอชั้นสอง ก็อาจจะมีจอเนาะ ชั้นลอยก็มีจอ หรือว่า